สวัสดีค่ะ พบกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในวันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์ ระบบสุริยะเป็นระบบของดวงดาวที่ตั้งอยู่ในดาราจักรทางช้างเผือก ซึ่งเป็นดาราจักรหนึ่งในเอกภพ ระบบสุริยะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และมีดาวบริวารโคจรอยู่โดยรอบ ได้แก่ ดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวง รวมทั้งดาวบริวารของดาวเคราะห์ต่างๆ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และวัตถุขนาดเล็กอื่นๆ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ขนาดเล็กเมื่อเทียบกับดาวฤกษ์อื่นๆบนท้องฟ้า แต่เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกที่สุด จึงปรากฏให้เราเห็นเป็นดวงกลมโตบนท้องฟ้าของโลกเพียงดวงเดียว ขณะที่ดาวฤกษ์ดวงอื่นๆจะปรากฏเป็นจุดสว่าง เพราะอยู่ไกลจากโลกมาก ข้อมูลพื้นฐานของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1,392,530 กิโลเมตร อยู่ห่างจากโลกประมาณ 149.60 ล้านกิโลเมตร หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา 27 วัน พื้นผิวมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 6,000 องศาเซลเซียส และเป็นดาวฤกษ์สีเหลืองที่มีอายุประมาณ 5,000 ล้านปี บริวารของดวงอาทิตย์จะโคจรอยู่โดยรอบดวงอาทิตย์ ได้แก่บริวารที่เป็นดาวเคราะห์ที่มีอยู่ 8 ดวง ดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และวัตถุขนาดเล็กอื่นๆ หากเราแบ่งตามวงโคจร ซึ่งเราจะใช้โลกเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง เราสามารถแบ่งดาวเคราะห์ออกได้เป็น 2 กลุ่ม คือดาวเคราะห์วงใน และดาวเคราะห์วงนอก ดาวเคราะห์วงในเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีวงโคจรสั้นกว่าโลก ได้แก่ ดาวพุธ และดาวศุกร์ ดาวเคราะห์วงนอก เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีวงโคจรยาวกว่าโลก ได้แก่ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ถ้าหากเราแบ่งตามลักษณะพื้นผิว เราจะแบ่งดาวเคราะห์ออกได้เป็น2กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ดาวเคราะห์หิน เป็นดาวเคราะห์ที่มีพื้นแข็งเป็นหิน และมีชั้นบรรยากาศบางๆห่อหุ้ม ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร กลุ่มที่ 2 ดาวเคราะห์แก๊ส เป็นดาวเคราะห์ที่เป็นแก๊สทั่วทั้งดวง อาจมีแกนหินขนาดเล็กอยู่ภายใน ได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน แบบฝึกหัด จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ 1 ศูนย์กลางของระบบสุริยะคืออะไร ข้อ 2 ถ้าหากเราแบ่งดาวเคราะห์ตามวงโคจร เราใช้ดาวดวงใดเป็นเกณฑ์ ข้อ 3 ดาวฤกษ์หมายถึงอะไร วิธีการทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ เขียนวันที่เสร็จแล้ว เขียนคำว่าแบบฝึกหัดไว้กลางหน้ากระดาษ แล้วเขียนเพียงคำตอบเท่านั้น ไม่ต้องลอกโจทย์ลงไปนะคะ ทำเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจน แล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ